เมืองแล้วกันเมืองคือ
ครับ
Copenhagen
อ่า
ที่ไปคือแบบตั้งใจจะไปวิ่งที่เมืองนี้เลย เพราะว่าเราอาจจะได้มี perception ว่าแบบเป็นเมืองที่มีการออกแบบที่ดี มีการคมนาคมที่ sufficient แบบคนปั่นจักรยานเป็นส่วนใหญ่ คนคนใช้ public transportation คนไม่ค่อยขับรถ friendly ต่อการวิ่ง เราก็เลยเหมือนตั้งเป้าไว้ว่าเออเราอยากไปวิ่งที่เมืองนี้ แล้วก็พอไปวิ่งจริงๆ ก็คือค่อนข้างถูกถูกใจมากๆ คือมันถูกไปหมดอะคือ
ถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อคือมัน
ยังไงบ้างครับ
public space เขา accessible มันสะอาด มันสามารถเข้าถึงได้โดยทุกคน แล้วก็เมืองเขาค่อนข้างตอบโจทย์ มันอาจจะไม่ได้ หยุดอยู่ที่การวิ่งอ่ะคือมันมันค่อนข้าง support การที่คนออกไปใช้ชีวิตข้างนอก
อืม
โดยรวมแล้วกัน คือมันมี
ครับ
ตู้ซาวน่า คนสามารถลงไปกระโดดเล่นน้ำในในแม่น้ำได้คนสามารถวิ่งเสร็จ ไปพายเรือในแม่น้ำได้ต่ออะไรอย่างเงี้ย คือมัน activity เขาเขาเยอะมากที่เป็น outdoor
อืม
แล้วก็ถ้าถ้า specific เรื่องการวิ่งอ่ะคือฟุตบาทใหญ่
อืม
แล้วก็เคารพกฎจราจร ไม่ฝ่าไฟแดง คือมันมันก็คือ basic แต่ว่าเรารู้สึกว่าปลอดภัยแล้วกันเออแสงสว่างความปลอดภัยต่างๆนานา
อืม อืมอืม
แล้วก็อากาศอาจจะเป็นโบนัสที่ว่าแบบเออมันช่วยแบบทำให้
อืม
<laughs> สนุกขึ้นเวลาวิ่ง
อืม อืม
ครับก็คิดว่าโคเปนเป็นเป็นหนึ่งในเมืองที่รู้สึกว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากๆในเรื่องการวิ่งครับ
อืมอืม